ติดหนี้โดนแล้วเราก็ทึมเราเนาะกำไรมันพลังห้าพันนั่นนุช
อืม
ก็บุติเขาดอกเขาก็เลย เขาให้ติปแล้วก็ดีแล้ว
แม่ครัวทับน้ำกระปุ้น
ซีมแม่จะซีมแล้ววะอ่ะ
เขาให้ติปก็ดีแล้วอ้ามักทั่วตัวคือผู้ใส่
เป็นจะเลย
ซีม
หลายเนี่ยนุช
วะ
มึงบ่มักบ่
พอแล้วนะสกูสกับกะปิ
เออ
หมักใจ
เพิ่นมักแบบนั้น
อันพักอันนี้เด็ดสิครับเอาบ่
เด็ดเลยเลย
เด็ดบ่
อืม
เหยียบเนี่ยก็ดีเป็นตาเนี่ย ได้แล้วบ่
กระตาอันนี้จะที่เทียบเป็นกระตาขี้เหงื่อนะ กระตาใช้พักเพิ่นบ่ ไปไปไป
กระตาขายเครื่อง
ต้มเป็ด
เด็ดผัก
เอาไปเมียน
เออเอาไปเมียนเอาไปเมียน
ก็อย่าเอา
เนี่ยกระปุ้น ล้างแล้วบ่หมกถั่วนี่
ตูนตัวยาวนั่นย่างได้
ตัวยาวนี่ย่างบะ
อืม
กระปุ้นกำลังทำเลย
หืม
ทำจับ
เอาไปกินข้าวเกงมาแล้ว ไม่กินกับปุ้น
พ่อมาจะกิน
เอาใส่จานให้มันแล้วเปิดตัวอย่างนี้นะ
นี่นี่ทั่วยาง
เมฆแต่หิวแห้ง ทานคั่วเด้อมื้อนี้เด้อมื้อวานนี่ไก่คั่วมื้อมื้อเด้อ
เรียกพ่อมันเมื่อแล้ว
มันว่าคือมันมากิน
มาวาน
ใช่พ่อมันจะกิน
คืนนี่มันกินดอกเออจนสามเถื่อใส่ให้เมื่อ
อิ่มเนาะ
พ่อพ่อเมื่อแล้ว
คืนนี้ จานข้าวใส่น้ำแกง
พ่อไปไหน อ่ะคือมาวะว่ามาเจ้า เมื่อแล้ว
ก๊อฟเอาเสียงลงก๊อฟ
ช้อนใส่นี้นะให้มันนะ
ก๊อฟ
มือนะ เราไปอยากให้จับนะมือไปล้างมือก่อน
มือมันงมมึก
เออ
เปลือกบักอันนี้ลิ้นเปื้อนสุดยอด
ลิ้นเปื้อนแม่บอกแล้วก็นุ่มหัวครับ
รสชาติรู้
ทานมึงเพชรกับมา
เออกินน้ำก็กินแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกันไปล้างมือก็บ่มือ
ป้าน้ำไหล
ฮ้อนคือเหือใหญ่ไข่ย้อย เออกินกินแล้ว
ยังว่าจะเปิดวะ
มาไป ไปมือ
ดีเลย
เข้มข้นมา
เข้มข้น
ธรรมดาได้เหมือนสมัยเป็นมาร์ก
ความเข้มมา
เออ
ยังเกรงใจกูอยู่บ้านนี่ เด้มาแล้ว
ยังเกรงใจความเข้มอยู่ ตูนัวเลิกก็ตู
เรามาเดี๋ยวเดี๋ยว มามายั่วมากินข้าวปุ้น
ยอดปกิกระปุ้น
เฮาอันบ่ใส่ปลาแดกของเจ้าค่ะ
คนพิเศษ
ได้ไหว
เอาไปล้างมือแล้วจะกินข้าวปุ้น เมื่อคืนนี่มันกินหลายได้ข้าวได้
บอกมา
อัน
นั่นแหละตีเดียวจนสามยกละ
เอาที่ใช้มาใช้บักโลถ้วยนะ
เออมันบอกมา
พอจะพิมพ์ยิ้มพออยู่
ถ้วยคุณแม่ เดี๋ยวซื้อให้นะ
ไอ้บริสร้างวีรกรรมบ่
ให้ไผอันนะ
ให้ประกอบบ่ะได้ให้บักโลกัน
เออ
เด้อันน้ำของไอ้เพชรนะนั่งกันเลยไอ้เพชร
เออ จุ่มลงเลย
เออนอนนอนบ่ได้ตื่นมา
เลยจะตื่นนึงแล้วว่าดีหัวจะหยองอ่ะ
เออตื่นเรื่องเขาตื่นดีใช่ไอ้นอนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่า
เลยตื่นนึงเลยเว้ย อืมก็ตื่นนึงแล้ว
เออ
เอาแม่เดี๋ยวบ่วงอ่ะนี่ไงเด็กกับปุ้นเนี่ย
เอาร้านนะจ๊ะ
กินแกงหน่อไม้มา
กินแกงไม้อิ่มแล้วอิ่มแห้ง
อิ่มแห้ง ลูกมาจะกินแล้วเอา
กินกับน้ำ
กินได้ที่ไหนนอกการบ่
ท้องสเต็กแล้วว่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้มันให้
กินไม้นอกการ เก็บไม้
เอาบ่ยังไงครับ
อืมเดี๋ยวจะเหนื่อยละเจะน้ำหลังขึ้น
เมื่อมันก็ใจกันเข้มฮะ
เอาบ่ยังอ่ะ
ตามตามตาม
เอากินน้ำพามี่เมื่อกี้นี่จะส่งเมื่อแกงหน่อไม้
อ่า
เพื่อนเขาลอยแล้วไม่เหลือ
ฮะ น้ำตาลน้ำ
ก็กินทั้งน้ำตาลนี่
น้ำกระปุ้นเนี่ย
กินข้าวปุ้นนี่เออนะ
บังกำที่ดินใส่หัวไผ่สีเว้า
น้ำลาย
อ๋อเอาเพิ่มส่งมาแล้ว
ไปกินข้าวแล้วไปอาบน้ำนะ
อืม
กินนี่ไหม กินข้าวปุ้น
เปลือกมดอีกนะ
กินข้าวปุ้นแล้วไปอาบน้ำนะ
เอาไปให้หมูตอนกินน้ำ
เผ็ด มันตกน้ำค่ะมา
มาลูก ลุกดิ
น้ำอยู่ในหลายลูกเขาแบ่งให้แม่ให้น้องก่อนเนาะ
อืม
หลายคน
เดี๋ยวบอกกับสจานนี่นะ
โอ้ยบ่ลายดอกใส่จำนั้นบ่ลายดอกใส่พอดีเพิ่ม
กินล้นฮะโดยโดยโดยโอ้ขอบใจขอบใจ
กินกิน
เนี่ยไปครับประเดี๋ยวมันก็บอกเข้มเนาะเฮ้ยมันก็ ให้เป็นให้เนื้อลงไปก็พอดีหรอ
เลิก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  เลิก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  ก็กี้เฮียที่ก
โอ
เออกิ้นแล้ว
ย
เลิกเลิกก็กี้ที่ก
เบิดเลยก็เอา
เอารู้กัน
เอาเลยนะ สิบปีของเจ้าแล้ว
เลิก
น้ำ
โมเมนต์ปากมันโมมี
สิบแปดมินุ
ยังมามุ่นนั่งมันสิตูเปิดแล้วว่ากองเจ้าจะเลยแล้ว
เปิดแต่สมัยสงคราม
ตอนตีเดียวผมว่า
มาเด้อพี่น้องเด้ออดแน่พี่น้องเอ้ย
กินแซ่บอร่อยอร่อยโอ้
เดี๋ยวเราไปเงียบ
กินแซ่บแซ่บแซ่บหมดเลย
ทีมงานหลายเทื่อล่ะ ทีมงานอันวุ่นวาย
เออ
ทีมงานก็อีดะบะ ทีมงานก็อีดะ
อ่า เออคือบอกมาให้น้องได้ยังอีบ่ชอบไอ้
ซ่อมบะ
มันเสียเออ
ไปก๊อฟ
ไอ้เอามาแล้วก็โบแล้วเลย เอ้ยโดน
เอางั้น
บ่เห็นเนาะตา
กลับมาพิษหรือว่า
เพราะว่าตาคนนอนตื่น
เออเอาเนี้ยมาเลยคำนั้นนะเออเอาอันบางกอง
อยาก อยากรัวๆเลยนึง ตาคนนอนตื่น เจ็บหลัง
นี่ แม่มา
นั่งเลย
เด็กโน่ไปป่าผมมาเลยเนาะ
มันนี่ก็สิมาแล้วดิ
มันนี้วะ
นี่บ่ห้องใส่
อ้าวผัวโทรนำ
เออมันก็เริ่ม
บ่ได้โทรดอก
เอาเพิ่มด้วย
หิวเริ่มแห้งแล้ว
อืมบ่ได้โทรเลย
นะมันก็เริ่มหิวเริ่มแห้งแล้วอยู่เฮือนก็ได้
แม่ลูกพากมาทั่วลูกกินรถ
นี่อายมาไม่อายมา
นี่เด้ อนี่เด้อ
เกียร์มันคนละบอดมวย มันไปอยู่หันไปไหนนะว่า เอ๊ะเอ๊ะพ่อยอมแล้ว
เดี๋ยวยังบอกว่านั้นว่า
ลูกมันมีพี่นี่นี่คนพ่อเดียว
ยังบ่ถูกใจกิน บ่
นะแต่บ่เชื่อเอา จะใช้พ่อเด้อจะเด้อแต่บ่เชื่อไอ้พ่อเด้อ
มาที่แล้วจะเข้ามาดิบ่ได้มาแล้วมื้ออื่นขาเบี้ยแล้ว
เจ้าฮะ
บ่ได้มาแล้ว
เออ เรียกไปเรียกไปก่อน เราเลย
เราว่าช่วงที่
โอ้หาเป็นเอกแม่กู
จำบ่คาเวียกจะเฮ็ดให้แล้วจึงค่อยสิมาว่ะ
หาเก่งอีก
เฮ็ดบานบ่
อืม
บานนี่ช่างเนี้ย
เขาลา
บานนี่ช่างอยู่ป่า
เอาว่าเจ้าคาเวียเวียหยังวะ
รวมอยู่ห้องการเนี่ยมือ
วันอาทิตย์ก็รวมบ่
มืออื่น
อืมมืออื่น
เออเออ
อะไรมามื้อนี้แล้วมื้ออื่นไปที่ท่ามื้ออื่นก็ได้มาว่ะ
รวมแต่คณะเลย อยู่ในอะไรคือ
อืม อืม
ไม่ได้เลย
การรถการงานเพื่อเปิดกองประชุม
เอา
แล้วแต่
เอากินกระปุ้น
อืม
ลูกสาว จัด
เอาไปดู โอเค
เอาชอบ
อะไร อยู่ตรงกลางเขาก็ไล่ไปโปงสะขายไว้เลยยากเพราะได้กระเทินนี่
อืม
ไปปงซะว่าเร็วคิดยังว่าไปกูที่ไปเพราะเนี่ยปงแล้วแล้วก็กินเลยว่ะเบียร์ก็ได้
กินก็กินเบาๆเอาเอา
ปงแล้วก็กินเลยว่าไปอะ
หมดเลยลูกเลย
อืมหมดนะ
เนี่ยลูก
เอาชอบอีกบ่เดี๋ยวได้ครบเราชอบนะ
พอพอลูก
ขอบคุณบ่
มันจะได้ปุ้นตีแบบนี้ เมื่อคืนนี้ก็จนสามเทื่อเอาข้าวใส่มัน
อืมกินเนาะประโยชน์นะเพื่อนเนาะ
มันไม่ได้กินนม
บ่แม่น งานนี้มันก็กินอยู่นะ
มันแบบกินนมมาคืนนึง
มันไม่กินนม
ให้อีนุไปเอานมมา
มันลืม
จานใส่น้ำต้มมาเซฟ
ยังบ่นอนดิ
นอนแล้วปุ๊บเอา
นอน
นอนมันโดดไม่นอนมันสองชั่วโมง
แล้วมันเย็น
นอนแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เอาปุ้นเนี่ยมันเย็นเนี่ยแซ่บอ่ะ
อืมอ๋อ
นอนนอนถ้ามันดำจนสวยมันนานนอน
เราบ่ไหว มาทุบอ่ะ
คือว่าแล้วบ่มีแนวเฮ็ดอีจังไปมันพ่อแล้วเลาะอยู่
บ่มี อืม
อยู่ในมนุษย์ละคุมอยู่มันก็นอนเนาะ
เนาะ
จับงัดลงนะ
อ้าวแซ่บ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 
จับ
แล้วก็ไปอยู่ให้บาย
เอาโอ้ยพ่อเลยโอ้โอ้เด้
ดื้อถ้าได้บาย
แล้ว
ปีนรถก็จะตกมันรถ
นั่นก็ ไอ้ปล่อยนะไอ้บ่ได้ปะมันนะบ่ได้อันที่ว่า คุมมันนะ แนมมิดเงียบโดนๆไปจอบเบิ่ง
ได้บ้างเพื่อน
ฝีมือไผเฮ็ดแกงนอลัน
เดี๋ยวพามี
เวียงบ่ มีกับนางเวียงแล้วเนาะ
อืม
ถ้ามีบ่ให้กินก็ได้
กับเลยอันนาง
มันเป็นอะไร
บ่เข้าเนื้อ
เรากินปลา
จางเกลือเป็นนัวที่มันไปใส่บ่ฮู้
เนี่ยเขียนมาแล้วเนาะ
เราเรียกมันเจ็บดามันมันเต้นกินกับหูแล้วมันตำแก้วกับหูแล้วนะ
แผนกตีเอามา
อืม มันเข้าเข้ากันตำน้อยกับพริกมันตำลาวกับพริกมันลง
มันเฮียแหละก๊อฟกินส้มเกลือกินอะไรนะ
ถ้ามีแล้วตำ กับหูอะไรเลย
เปื้อนจะก๊อฟกิน
อยู่มันนี่ก็กระปุกเรา
กูว่ามันเฮียที่ไอ้ก๊อฟเด้อ กูได้นะเฮียเสื้อจะไปยืน มันตั้งตรงนี้ก็ไปเอาไม้แบบ โดยโดย
ปั่นผ้าเหี่ยวไว้ ปั่นแล้วเราก็รับครบนั่นแล้วก็นอน
ว่าซักเครื่องคักแล้วมันค่ะเด็ด
กับเด็กบ่มั่นใจไปใส่ก็บ่ได้ดันเป้า
ตัวเล็กใจตัวหนึ่ง
เรื่องก็บุดไปบุดมาอยู่เด็กก็ได้
ซักเหรอ
เออเออ
เอามาซ่อม
จับซ่อม ดูเด้อ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วไปอาบน้ำ กินข้าวแล้วไปอาบน้ำแล้ว
อืมอาบน้ำดินเต็มไม่หวาน
อืม เออกินไปแล้วละแกล้ง
น้อยลูก
พอแล้ว
ต้องต้มนะขอบคุณนะจังเนาะ แต่ว่าบ่อื่นต้องต้มนะขอบคุณเนาะ
อืม
ต้มขอบคุณ ทำให้เราละ